นิทานเรื่อง การผจญภัยของเจ้าแมวเป๋กับเจ้าลิงก๊องแก๊ง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าเขียวชอุ่มมีแมวตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าแมวเป๋เพราะมันขาเดินเป๋ไปนิดๆแต่ถึงจะเป๋มันก็เป็นแมวที่ฉลาดขี้สงสัยและชอบพูดจาโผงผางจนเพื่อนๆในหมู่บ้านมักหัวเราะเยาะกับคำพูดแปลกๆของมันเสมอ วันหนึ่งแมวเป๋เจอเพื่อนใหม่ เจ้าลิงก๊องแก๊ง ลิงที่เล่นซนๆที่ไม่เคยอยู่นิ่งก๊องแก๊งชอบปีนป่ายตะโกนเสียงดังและมักสร้างเรื่องฮาๆให้ทุกคนปวดหัวแต่ถึงจะกวนยังไงมันก็เป็นลิงที่จิตใจดี ทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนซี้แบบไม่ทันตั้งตัว วันๆเอาแต่หาเรื่องออกไปเที่ยวป่าไปสำรวจไปหาของกินจนชาวบ้านพากันส่ายหัวบางทีก็เรียกว่าคู่หูป่วนหมู่บ้าน จุดเริ่มการผจญภัย อยู่มาวันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านประกาศว่า ในป่าลึกมีถ้ำแก้วแห่งความจริงใครที่กล้าเข้าไปและผ่านบททดสอบ จะได้พบสมบัติอันล้ำค่าที่ไม่ได้วัดด้วยทองคำแต่จะเปลี่ยนชีวิตของเจ้าไปตลอดกาล ทันทีที่ได้ยินเจ้าแมวเป๋ตาเป็นประกายส่วนเจ้าลิง